อัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ค่ะ ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ แต่ฝนลดน้อยลงค่ะ ด้านรับมรสุมนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกหนักในบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ฝนตกหนักยังน้อยลงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แต่การกระจายตัวยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นปริมาณฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ด้านรับมรสุมนะคะ นั่นก็คือทางด้านภาคกลาง ด้านภาคตะวันตก ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งอันดามันยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้ และก็อ่าวไทยค่ะ ฝนส่วนใหญ่นะคะเกิดขึ้นในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำค่ะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมพกร่ม พกเสื้อกันฝนกันด้วยนะคะ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังค่ะ